หลายๆคนคงอาจจะเคยเห็นรูปร่างหน้าตาของยาคูลท์กันมาแล้วบ้าง หลายคนคงอาจจะยังไม่รู้ว่าที่จริงแล้วใน1ขวดนั้นให้อะไรกับเราบ้าง ไปดูกันค่ะ เพราะเป็นปริมาณที่เหมาะสมต่อร่างกาย ภายใน1ขวดให้พลังงาน 71 กิโลแคลอรี่ มีปริมาณน้ำตาล 3.5 ช้อนชา มีแลคโตบาซิลลัสถึง 8,000 ล้านตัว การเติมน้ำตาลในยาคูลท์เพื่อเป็นแหล่งอาหารช่วยให้แลคโตบาซิลลัสมีชีวิตอยู่ได้ ยาคูลท์นอกจากจะอร่อยแล้ว ยังช่วยในระบบขับถ่าย ถ้าหากเราทานทุกวัน ยังสามารถช่วยลดหน้าท้องได้ด้วยค่ะ สาวๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าช่วยปรับสมดุลภายในของผู้หญิง กระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกาย ลดการติดเชื้อไวรัส ในปริมาณที่เหมาะสมต่อร่างกาย แนะนำให้ทานวันละ1ขวด หากทานในปริมาณที่มากเกินไป อาจก่อให้เกิดการท้องเสีย และมากไปกว่านั้นอาจทำให้น้ำหนักเพิ่ม แนะนำให้ทานหลังอาหาร เพราะเมื่อเกราะป้องกันในลำไส้แข็งแรงขึ้น ก็จะไม่เกิดช่องโหว่จนทำให้จุลินทรีย์ที่ดีหลุดออกไป และป้องกันไม่ให้เกิดจุลินทรีย์ที่ไม่ดีลุกลามเข้ามาได้ พร้อมทั้งรักษาสมดุลจุลินทรีย์ที่ดีและไม่ดีในลำไส้ด้วยค่ะ เคล็ดลับอย่างหนึ่งของยาคูลท์ยังทำให้หน้าใส ผิวสวย และมีสุขภาพที่ดี หากรับประทานต่อเนื่องอย่างทุกวันนะคะถามสาวยาคูลท์สิคะ